บ้าน ‘ลาล่า’ เฉลยสัมพันธ์ ฟิล์ม รัฐภูมิกว่า ยี่สิบ ปี ในอดีตฟิล์ม รัฐภูมิ โตคงทรัพย์ เป็นนักร้องดังสุดฮอต ขนาดที่ว่ามีสาวๆตามชอบกันเป็นจำนวนมาก และก็ยังเป็นนักแสดงอีกด้วย และเขาก็ถือเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อที่อยู่ในวงการบันเทิงมายาวนาน และเจอกับข่าวมากมาย แต่เขาสามารถรับมือได้ตลอด ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อ ซึ่งฟิล์ม รัฐภูมิกล่าวว่า พวกเรารู้จักกันมานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว และก็สนิทกันมาตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆ และตอนที่ผมเจอกับลาล่าในรายการ จากนั้นพวกเราก็สนิทสนมกัน และร่วมงานกันบ่อยๆ เพราะว่าอยู่ค่ายเดียวกัน ฟิล์ม รัฐภูมิกล่าวว่า ในวันที่เราเจอเรื่องมาก็ยังมีน้องคอยดูแลเรา ไม่เหงา ไม่เหนื่อย เราก็เริ่มตั้งสติได้ว่า อาชีพนักแสดงอย่างเดียวมันไม่พอจริงๆ ลาล่ากล่าวว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งวงฉันก็สนิทกับฟิล์ม รัฐภูมิ และสนิทกับทุกคนนะ แต่ด้วยกระแสที่ผ่านมา เขาเจอแต่เรื่องสาวๆมาโดยตลอด ฉันก็เลยไม่ลงรูปคู่กับน้อง เพราะกลัวจะเป็นข่าวนั่นเอง ลาล่ากล่าวอีกว่าฉันอยากจะยืนด้วยตัวเองให้ได้ก่อน แต่ว่าทุกครั้งที่มีข่าวฟิล์ม รัฐภูมิ เขาก็เป็นคนแรกที่โทรมาหา ถามว่าพี่ไหวไหม พี่โอเคไหม เขาจะยื่นมือมาคนแรกตลอด ฉันไม่ได้เอ่ยปากเลยสักครั้ง ลาล่ากล่าวว่า แล้วด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก เราเหมือนพี่น้องกัน และเขาก็เซอร์ไพรส์ด้วยเงิน สองแสน บาท เพราะว่าเขาห่วงฉัน เพราะฉันไปทำงานดึกไม่มีรถขับ เป็นผู้หญิงที่ตัวคนเดียว หอบข้าวของเยอะแยะ ชุดเอยดอกไม้เอย และฉันก็คิดว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษสำหรับฉัน อีกทั้งยังรับสนิทจริงถึงขั้นนอนเตียงเดียวกันได้ เข้าออกบ้านฝ่ายชายได้สบาย รับ ฟิล์มตรงสเปค ไม่รู้อนาคตจะพัฒนาหรือไม่ สนิทถึงขั้นไหน ก็สนิทกันค่ะ อย่างอยู่กองถ่าย ช่วงพักกองก็สามารถนอนบนเตียงเดียวกันได้ กินน้ำแก้วเดียวกันได้ เดินไปไหนมาไหนก็ควงแขนเขาได้ เราคุยกันได้ทุกเรื่อง มีปัญหาก็ปรึกษากันได้ตลอด เขาเป็นเหมือนคนในครอบครัว เวลาไปที่บ้านเขา คุณแม่ฟิล์มก็จะยินดีต้อนรับ ไปมาหาสู่ที่บ้านฟิล์มได้เลย